สิเลิกเอามาจ้ะ อยู่ก้อยนะ โอ้โด่งง่ายเนาะ อ่า
มันทันได้ง่าย
เออเออ
สบายดี
เออ สบายดี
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 พาเดี๋ยวไปเพิ่มนี่นะ <laughs> ฮะ บรรยากาศ ร้อนๆหนาวๆ <laughs> หากล้างหน้าล้างตาแล้วตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหากก็มาแต่แก้ดินอ่ะ เอาก่อนอื่นก็ กราบทักทายสบายดีก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อที่ติดตามรับชม เอามื้อนี้ก็พบพ้อกับพ่อทองอีกคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ไปทางเลยยังอยู่กับหน้าเวหน้างานสองสามมื้อละ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไปเบิ่งสองมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะอาการนำเฮ็ดเฮิรนนี่แหละ เดี๋ยวสิไปแก้ดินมาอีกก่อนมื้อนี้ก็พอดีเขาอ้ายเพิ่นสิเทคาน หากะมานี่แก้หากะได้รถนึงหากะแก้มาเมื่อเช้านี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หากะเอาลงแล้วขึ้นไปล้างน้ำกี้นี่ หน่อไม้แม่เพิ่นเอาอยู่นี่เลย นะ หดคันนี้ละ เดี๋ยวสิไปแก้หินดินมา เพราะเกมไว้เทพื้นมาใช้ดินทรายคืออันนี้ ดินทรายแลบนี่นะ อันไป เมื่อเช้านี่นะพ่อแม่พี่น้องไปผู้เดียวนะ เมื่อนี้บัดไปรอบที่สองเต็มรถนี่ โอ้ เต็มรถ ข้างนี่กะ สี่คนนะไปมาเลยผู้ไปซอยซอยซอยหนังรถ <laughs> อ่ะ
ไม่ได้เขียนถามลงฟาดเลย
พนักงานเต็มรถโอ้เบิ่งดู อ่าขึ้นขึ้นนี่เจ้าวิทย์เนาะ
ฮะ
ขึ้นนี่ก็เจ้าได้จ้ะ ขานี่นะ มาเอาแล้วว่านนี่ก็รถนึง เขาตัก
โอ้ มาพ่อ โอ้ โห มันเป็นโค้งมันโค้ง ที่ พิษแล้วพิษแล้วคือท่านนี้
โอ้โห
อยู่ซูมาฮะพี่ โอ้ย มันแค่อยู่ซูมาฮะพี่เออ อะไรกระโดดนะกระโดดมาไปซะ มารอจุดนี้ เขามาเก็บเงิน
มันมีชุดงายเท่นะ
อืม แล้วจะมาเขาก็มาเก็บเงินเนาะเนาะ
ฮอดจุ่มห้ากู เออ
เขาไปเก็บเงินเราอยู่บ้านจำหาดใช่ปะ แบบกูลงพันหนึ่งแล้วตุมนะ พี่สาวเอาเงิน ไปเอาเงิน
เท่กะฮอดจุ่มห้า
แฮทลุย อ่ะโอเคทำงานนะ <laughs> อ่ะ
แล้วก็ ทีมงานออกกันดีโอ บักอุ่นไปเถอะ ได้กัน นี่ฉันว่า เหมือนกัน ก็จะ เก็บอีกกัน
เอาละ อืม บ่ตักง่ายก็มีดินนะทุกคน แต่ว่าเฮาเอารถไปไม่ได้มันค่า คือต้องทำคุณนะ มองเอาเมื่อเช้ามันดินแลบเอาง่าย
ว้าวอีกอันนี้เลย
นี่ ฮะเรียบร้อย นี่
ไปติดแต่ว่า
โอ้โหสีขึ้นระบอรถกับห้องตีนเลย เอาใส่น้อยไปฟัดทางหน้ารถ เอาจับห้าม
โจ้บิโบมู
โอ้อยู่ทางหน้าโอ้
โอเค ตอนนี้นะ
เอาหน้าน้อยเด้อหน้าเด้อ
ไปใช่ไหม
อย่าเราลนแห้งเลย มีค่าเลยตัว รถตัวตึงนั่นนะ รถทุนะคะค่ะ รถของค่ะ ยอดเลย
อ่าขึ้นมาขึ้นมา ค่ะ ผู้นี้สบายผู้นี้นางเบิ่งอยู่
รักที่ตอนเราตายไง
เอาเฮออะไรแค่ย้อยไปหลายเติบเลยเงินหอมเมื่อกี้นี่ ญาติจะไม่มีขึ้นนะ สุดท้ายก็ขึ้นจนได้ ดินทรายเซอร์ลายพดละ ไป <laughs> ฮอน โอ้บานนะเซอร์ลายห้องสาม
สบายดีทุกคน
หมดวันนี้
มามา
นั่ง
มีเยอะ
ไปเวทกินข้าว
นะทุกคนกินข้าว
ดินก็ได้สองกองหนึ่ง
นี่นะ ช่วยขลัม
อ่ะนี่ แกงผักคะมันค่อยอื่น นี่แกงหน่อไม้แม่เป็นน้ำมื้อเช้านี่
หมูหอมฮะ
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว
หอม
ชิเลอร์ทีมงานนะ
ไม่ได้กินข้าว
ไปเสื้อหมดละ บอ
ไปกันนะ
ยิ่งแควอยู่นั่นแหละเนาะอ้าวบ่งนะ
ไปก่อนครับ
อ่าตัว ตาสางกับบ่ลงผู้บ่อยากก็มีกินเฮา
หอมหอมไปตรงนี้มันนะ
หืม โอ้ ยางมาน้อย
ยามา
โอ้
ตัวตัวคือหนาว ย้อนหนาวหนาว หอมกัน หอมเลยก็กิน
มาเลย กินมา
ข้าว
นี่ครับมีเยอะ มีเยอะเอสมอใช่ ยิงกันเดียว
เอ้คือหนาวป่ะ หนาวป่ะ
แกงหน่อไม้
หนาวอ่ะ
แกงใช่ไหมพี่เงี้ยน่า
กินว่าข้าว ฮะ ไม่กินบ่ข้าวยังไง เอามาแล้วเอาแมวให้หน่อย น้อง หวาน หวาน เอาเข้าบ้าง
เอาโอเคตอนแรกพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดมาเฮิงเติบละ พอดีใส่ไม้อัดถ่านมันข้างนี้ข้างหลังพี่ นี่ เบิ่งสูงทางนี้นะ โซนหากระใส่แล้วข้างนี้ ยังพากันบุกอยู่ ทางนี้ใส่แล้วนะ เดี๋ยวสีไปใส่ทางเตอร์ผู้อีกนะ รับก็ที่ข้าก็ยายมือรับไม่ ไม่ได้แพ้ไม่ได้ก็มีโง่ลงนะ โยอ้อมแฮม
มันก็ดับอ่ะ
กูไม่ได้แพ้ มา ชาวที่ตั้มเลยไงอะไร
เฮ้อเฮ้อรถทับกูเรนอันนี้แหละ ตั้งขึ้น
เขาพบขนาดไหนนี่ค่ะ
ไม้ใหญ่
ผมไม่เชื่อตอนนะไม่ปาดทิมนี่
ไม้ตัวนั้นใหญ่
ไม่ปาดเอาอีก
ไม้อันแปรมันใหญ่
ได้เลย ใช่ อะไรง่ายนะ
ไม้แปร ไม้แปรมันใหญ่
ตัวนั้นคือบูมฮอก เออ
สาวนั่น มันใหญ่เป็นสบาย
เอา ขึ้นมาข้างเทิงพี่เดี๋ยวเตาะเส้นข้างนี้บัดนี้ พอดีเตาะแล้วเมื่อละข้างผูกอะอ้อมเมื่อละมื้อนี้นะ เดี๋ยวมื้อนี้มาเตาะอ้อมข้างนี้ เอา สี่สิบหกบ่ เอาเตาะใกล้จะแล้วละยังอยู่ คนอันนึง พลีคอยลงมา ปาดวงเดินทุกคนเลย ให้มันน้อยขึ้นไป ถือว่าลายเส้นนี่เมื่อนี้นะแล้วลายเส้นเรียบร้อยแล้ว ยังโต๊ะอีกสองอันก็ถือว่าเรียบร้อยนะ ตัวจะอ่อนมาลำใหญ่ดกกระปูนอยู่นะ ต่อไปคืออัน อื่นแกะแบบนะเทมือเสาเนี่ยแกะนะอ้อเลย จะพากันเกมเทพื้นมัน นังนังอยู่บนจีน ฮะห้องในพี่กว้างห้องนี้นะ ถือว่ากว้าง โอ้โอเคแล้วห้องกว้างทุกคนเลยเฮ็ดเห็นห้องห้อมพัดมันมีคักเพื่อเครื่องเพื่อของไหมฮะวันนี้ไม่ได้คันเลยเอ็ดแต่ห้องเดียวอยู่ในพี่นะไปอยู่ข้างพี่ห้องหนึ่งนี่ห้องนี้มื้ออื่นก็น่าจะแล้วนะนี่เลยทันละแกแบบเท่มื้อเช้านี่นี่นะอึบโอ้โอ้เฮ็ดก็ละแข็งเติบแล้วนี่เทแต่เช้านี่เลยเออสิละ
บักขี้คานนี่เออถือคู่กับอะไร
โอ้โตเอานะเข้าใจมาซ่อนปลาน้อยนะกี่เตียวกุ้งก็มีนะกุ้งปลาน้อยไป
Quay
คำเต็มละเอาถือว่าโอเคพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเลิกเว้เลิกง่ายกับคำตลอดนี่แต่ไม่ได้ไปทางเลิกดะยังมีแต่เฮ็ดอันนี้แหละเรื่องไม้ติ่งโน้นๆก็ดอนะโตเสือฟาดเพื่อนเนี่ยเนาะ <laughs> ใกล้บ่โอ้อย่ามาคนมีต่อนะโยฮันทุกคนเลยเออไก่เขาเจ้าขึ้นจะบอกคนจะยันต่อตอดบุแต่เมื่ออื่นก็สืบต่อคือเก่ายังไม่ทันไปทางเลยนะแต่มีแต่เมื่ออื่นว่าสิเกมก่อก่อผายละก่อให้มันแล้วเสียอย่างน้อยเดียวนึงยังสามด้านตีเฮ็ดผาน้อยผาเพออัดอัดผ่านมันโตะเส้นเพอเกมแล้วเรียบร้อยทุกคนเพราะว่าเส้นมันก็เสือพอดีค่อยสร้างมานั่นนะพอดีนะกะเลยก็เสือนะเพดานมันทางนอกพี่เอาแล้วจังไดก็ค้ำคืนนอนได้บัดนี้นะทุกคนอาบน้ำนอนเมยรู้สึกว่าเพ่ๆหน่อยนึงนะเฮ็ดเวะมือมือคนดินก็ได้ซีรถมื้อนี้นะคนนะกับไปกับเด็กน้อยเขาเจ้าเนี่ยเอาเล่นใดก็สิได้พักผ่อนเลยพ่อแม่พี่น้องเอาความมกเข้าใจหลายสำหรับการติดตามรับชมอยู่ดีไม่แห้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง